สวัสดีคอยไปทางช่วงเย็นแล้วครับ4 โมงเย็นแล้ว วันนี้ไม่มีอะไรมากครับผม มาเลาะครับมาเลาะวันอาทิตย์ครับมาเลาะโดยไม่ได้นัดหมายครับผมก็เลยมาเจอกับนี่ครับผม พี่ลงครับผมพี่อันครับ แล้วก็ รถกับผมเองครับตอนนี้ผมอยู่ที่ เมืองม่านครับเมืองม่านคาเฟ่ครับอำเภอภูผาม่าน ร้านกาแฟร้านนี้บรรยากาศดีมากครับผมถ้าผมมาที่นี่ผมก็จะมาแวะที่นี่ครับผม ชอบมาที่นี่ครับวิวมันได้ครับบรรยากาศมันได้แล้วก็ที่สำคัญครับผมอาหารพวกขนมอะไรเงี้ยครับแล้วก็เครื่องดื่ม รสชาติดีมากๆเลยครับผม แล้วก็ที่สำคัญสงบด้วยครับมีพื้นที่จอดรถกว้าง ยิ่งเป็นแสงเย็นนะสวยมากครับ ถ้าอดใจรออีกนิดนึงช่วงเย็นๆก็จะมองเห็นค้างคาว บินออกจากถ้ำตรงนู้นครับตรงนู้น ก็ตอนนี้อีก10 นาทีครับ4 โมงเย็น ผมมาเส้นทางผ่านภูเขาครับจากเชียงคานครับแต่ขากลับผมจะไปเส้นอำเภอน้ำหนาวครับผมจะไปดูแสงเย็นที่ ผมเคยไปครั้งหนึ่งแล้วเขาเรียกว่าผาสวรรค์หรือเปล่าผมไม่มั่นใจนะครับผมไม่มั่นใจน่าจะเป็นผาสวรรค์แล้วมันจะมองเห็นภูหอครับภูหอหรือว่าฟูจิเมืองไทยครับมันเหมือนภูเขาไฟครับภูเขา แล้วก็จะไปหาแสงเย็นตรงนั้นครับก็น่าจะถึงบ้านก็น่าจะค่ำๆมืดๆนะครับวันนี้ครับ ต้องมาขนาดนี้แล้วก็ต้องรอให้สุดครับต่อให้เป็นทางกลับทางอ้อมมันไม่มีอะไรครับทางดินครับไม่ได้ขี่ทางดินนานหลายวันแล้วก็เลยอยากจะไปสัมผัสนิดนึงครับผมทางดินครับ แต่ผมไปคนเดียวนะครับ พี่ลงกับพี่อั้นก็จะแยกย้ายกลับอุดรครับ ส่วนบักต่อก็จะไปทางดินครับทางลัดครับทางลัดนี้คืออ้อมสุดๆนะครับก่อนจะถึงเชียงคาน สรุปได้เส้นทางไหมพี่ ได้เส้นทางไหม
มันต้องออกไปก่อนต่อแล้วมันค่อยตอนนี้มันจะให้ไปทางแบบไอ้นั่นอยู่
ก็ต้องไปแยกถนนใหญ่ก่อนนะ
ใช่ มันมี เดี๋ยวนะคลิปนี้
กลับบ้านถูกนะพี่อุดรน่ะ ถ้าไม่ถูกตามผมมาเลย Let's go ครับ Let's go กำลังกลับครับผม
ลงอ่ะไม่ลงกับยัง
ยังเนี่ยกำลังออกมา
โอเค
เอาครับสวัสดีครับ
เจอกัน สวัสดีครับต่อขอบคุณมากแวะทั้งกินข้าวทั้งนี่เลย
ครับผม จะไปทางลัด
ลา
จะไปถ่ายแสงเย็นไอ้ภูหอ
ตรงไหนอ่ะ
ไปทางไอ้น้ำหนาวอ่ะ
ครับขอโทษทีพอดี
อำเภอน้ำหนาว
อันนั้นก็มีพี่เขามาหาแวะหาอีก
อ๋อไม่เป็นไรครับพี่
ครับแล้วกว่าจะเก็บของขอบคุณมากครับขอบคุณครับเฮีย
ขอบคุณนะพี่นะครับ
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ลงขอบคุณครับ
สวัสดีครับ อะไรครับ เอ้ยเดี๋ยววันหลังมาแวะ <laughs> ครับผมไปแล้วพี่ไปแล้ว
ครับต่อดีโอเคไว้เจอกันใหม่ครับ
แต่เขาไอพี่เขาจะกลับอุดร
ครับ
แต่ผมจะไปทางลัดทางดิน <laughs> รถเกิดมาเพื่อสิ่งนี้
ใช่ใช่สวยมากเลย
<laughs> สวยไหมครับรถ
ค่อยไปค่อยไป
<laughs> ไปแล้วครับ โอเคครับผม ลำลาก็แยกย้ายครับพี่ลงไปแล้วครับผม นี่เลยครับผมซอยนี้เลย อ้าว งานงอก เดี๋ยวครับเราหลบได้อยู่ โอเค ได้ครับได้ สวัสดีครับ โอเคครับมาได้ครับมาได้ มักหลายครับ โอเคครับผม โอ้ตรงนี้ก็น่าจะทำเป็น ดีนะครับเนี่ย ตรงนี้ กำลังปรับปลูกต้นไม้อย่างสวยครับนี่ครับมุมนี้อย่างสวยครับผมบอกเลย ชอบมุมนี้มากเลยครับ เราจะเลี้ยวซ้ายไปที่ น้ำตกตาดใหญ่ครับแต่เป็นเส้นทางเท่านั้นนะครับ8 กิโลนะครับเป็นทางดินนะครับ ตรงนี้ครับผมเนี่ยน้ำตก ตาดใหญ่นะครับ 8.4 กิโลแต่แค่ผ่านนะครับผมจะไม่เข้าไปน้ำตกนะครับแต่มันจะลัดไป อำเภอน้ำหนาวได้ครับทะลุไปได้หมดเลยครับผม แต่มันเป็นทางดินนะครับ ต่อก็ทางดินที่นี่มากหลายครับช่วงนี้กำลังมากครับ ต่อครับไปต่อ โอ้โห เนินตรงนี้ชันมากครับ แล้วเขาเขียนไว้ว่าเนินกลับรถด้วยตรงนี้ให้เปลี่ยนใจครับนี่ครับ ไปเรื่อยๆครับผม ทางชันครับทางชัน เอาเรื่องเลยครับ โอเคครับผม เรามาถึงเนี่ยแล้วครับผม ด้านบนครับตรงนั้นเป็นจุดชมวิวครับ ก็จะเป็นทางลูกรังไปเรื่อยๆเลยครับผม เราจะเข้าไปในหมู่บ้านครับ บ้านก็จะเป็นคอนกรีตครับผมคอนกรีต แต่มีจุดหนึ่งครับข้ามคลอง ตรงนี้ครับ ผมก็จะลองไปดูครับ มันจะข้ามคลองครับผม ก็คือสายน้ำมันจะรวมไปที่น้ำตกครับข้ามคลอง ลองดูที่ว่ามันจะเป็นยังไงครับตรงนี้ นี่ครับคลองนี้เลย นี่ครับ แต่คราวนี้ก็คือว่ามันก็จะมี ทางสำหรับมอเตอร์ไซค์ให้ด้วยแล้วก็รถยนต์ครับ ผมน่าจะไปทาง รถยนต์ดีกว่าครับมอเตอร์ไซค์ผมน่าจะไม่ถนัดเท่าไหร่ นะครับ ต้องใช้เทคนิค balance ครับ โอเคได้ครับผม โอเคขึ้นมาแล้ว ตรงราวเหล็กมอเตอร์ไซค์มันแคบครับ มาแล้วครับผม ก็เลี้ยวซ้ายครับผม นี่ครับน้ำตกซิกมีอยู่ข้างล่างครับอยู่ข้างล่างเรา ข้างล่างตรงนี้ครับน้ำไม่มีแล้วครับผมน้ำน้อยมากเลยครับ โอเคไปต่อครับผมก็เป็นทางลูกรังต่อครับ โอ้ข้างทาง ไปต่อเรื่อยๆครับ โอ้คุณ โอ้โหสุดยอดคุณครับ เดี๋ยวจอดพักแป๊บนึงครับจอดพักแป๊บนึงครับ ขอทำใจแป๊บนึงครับผมโอ้โห เดี๋ยวทำใจก่อนครับอันนั้นภูกระดึงครับ ภูกระดึงครับ โอ้สุดยอดสุดยอด ตอนนี้5 โมงครับ5 โมงเย็นละ โอเคครับ ก็ใกล้ดวงอาทิตย์ตกแล้วเราต้องรีบไปถึง ผาสวรรค์ครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับทำใจเสร็จละ โอเค เดี๋ยวปรับโหมดเป็น enduro กันครับผม โอเค พร้อมไปครับ ไหนผมไปทางไหนอ่ะ โอเคถึงแยกตรงนี้ครับใช่ครับเป็นไปผาสวรรค์ครับ 1.5 กิโลครับ ไปเรื่อยๆเลยครับผม นี่ครับพอมาถึงหมู่บ้านเราก็จะมีป้ายบอกครับว่าไปผาสวรรค์ครับ เราต้องเลี้ยวขวาครับผม เลี้ยวขวามาตรงนี้ครับ แล้วก็ต้องเลี้ยวซ้ายนะครับผมหลงไปข้างหน้าแล้วนะครับผมหลงไปข้างหน้ารอบหนึ่งแล้วนะครับ ต้องเลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้ายตรงนี้ครับผม นี่ครับมันจะไม่มีป้ายบอกครับ เหมือนป้ายหายไปครับ ครับลงมาเรื่อยๆนะครับผม ก็ยังเป็นคอนกรีตอยู่ครับช่วงนี้ เดี๋ยวสักพักก็เป็นทางดินครับ นี่เลยครับทางดินครับ โอ้โหไฟยางร่วงด้วย น้องหมาขอทางหน่อยนะ โอ้ยมีหมาตัวเล็กด้วยเดี๋ยว เราต้องค่อยๆไปครับ มีน้องหมาตัวเล็กด้วย โอ้กำลังวิ่งเลยตัวเล็กๆเลยโอเคครับ ตอนนี้เราก็จะลงไปข้างล่างครับ นี่ครับ นั่นครับภูหอ โอ้อย่างสวยเลย โอเค ครับภูหอ สวยมากครับสวยมาก แต่คราวนี้ครับไอ้ลงอะมันง่ายครับแต่ตอนขึ้นนี่คนละเรื่องนะครับผม ตรงนี้ชันมากนะครับ ครับชันชันครับชัน เกียร์หนึ่งต้องมาครับ โอ้โห ถนนครับดูถนน ดูถนนสกอน โอเค ครับผม ผมเคยมารอบหนึ่งแล้วครับตอนนั้นเอา CRF 300L มาครับ รอบนี้เอา พี่ขาวมาครับ DesertX ครับผมนี่ครับทางลง โอ้ยเราจะขึ้นได้ไหมครับเนี่ย เดี๋ยวลงดูก่อนครับ ทำใจนิดนะครับจอดทำใจก่อนครับ มุมนี้สวยมากเลยครับผม เดี๋ยวรอแสงเย็น โอเค จอดก่อนครับ ทำใจเสร็จแล้วครับพร้อมลงไปครับ มันจะเป็นสักใดเนาะมันเนี่ย ไอ้ลงก็ไม่ห่วงครับแต่ขึ้นนี่สิ โอ้โห ล้อครับลากล้อ โอเคลงมาแล้วครับผมลงมาแล้ว จอด ถึงแล้วครับ สุดยอดครับผม โอ้ โห มาถึงจนได้ครับ โอ้กว่าจะมาถึงครับ อันนี้คือ ผาสวรรค์ครับ ตอนนี้เวลา 5:21 ครับ โอ้ ข้างล่างคือหน้าผาครับ แต่มีราวเหล็กกั้นครับ โอ้ ข้างหน้าคือภูหอนะครับภูหอ หรือว่าฟูจิเมืองเลยนะครับ แล้วก็ซ้ายมือนี่ครับที่มองเห็นนู่นนั่นคือภูหลวงครับ ตรงนั้นเป็นอ่างเก็บน้ำครับ วิวสวยมากเลยครับผม ลึกเหมือนกันนะครับเนี่ย ไหนสุด พี่ขาวก็ลงมาได้ครับแต่คืนนี้ค่อยว่ากันอีกทีครับผม เดี๋ยวพัก ชมวิวสักแป๊บนึงเลยครับถ่ายรูปถ่ายอะไรแล้วก็จะ เดินทาง กลับครับ แต่ยอมรับว่าวิวสวยมากเลยครับ เฮ้ ไปได้หมดแล้วครับผม โอเค เฮ้ ขึ้นมาได้ครับผม ขาขึ้น โอ้โห นี่นะครับผมเราต้องเรียกลองลายให้ดีครับ นั้นงานหยาบแน่นอน ยอดมากแล้วผม ขึ้นมาได้แล้ว โอเค ขอบคุณทุกคนมากครับผม